เรื่องราวของสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดี ที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆ หรือบางทีอาจจะเรียกชื่อของมันผิด กระจ้อน หรือ กระรอกดินข้างลาย ขนาดลำตัวยาวราวๆ 20 เซนติเมตร ส่วนหางยาว 15 เซนติเมตร ลำตัวสีน้ำตาลอมเทา ใต้ท้องมีสีขาว สังเกตตรงที่สีข้างนะครับจะมีลายแถบ 3 แถบตามแนวนอน แต่บางคนอาจจะคิดว่ามันมีอยู่ 2 แถบ ถ้าสังเกตดีๆ และก็นับให้ถูกต้อง ลาย 3 แถบนี้จะลายตามแนวนอน มีสีครีม 1 แล้วก็สีน้ำตาลเข้มอยู่ตรงกลาง แล้วก็สีครีมอยู่ด้านขอบด้านล่าง เข้าใจว่าน่าจะนับสีครีม 2 สี แล้วก็ สีน้ำตาลเข้มเข้มจนเป็นสีดำอีก 1 รวมเป็น 3 แถบนั่นเองนะครับ หน้าค่อนข้างแหลมกว่ากระรอกทั่วไป แต่ไม่ถึงกับแหลมเหมือนหนูหรือกระแต กระจ้อนเป็นกระรอกดินที่หากินบนพื้นเป็นหลัก ไม่ค่อยปีนต้นไม้ แต่ก็ปีนอยู่นะครับ บางครั้งก็เห็นปีนต้นไม้อยู่ ชอบอาศัยตามป่าฝน แต่ก็ยังสามารถพบเห็นได้ทั่วไป ในทุ่งหญ้านาข้าว หรือแม้แต่ในหมู่บ้าน ซึ่งเราจะเห็นกันอยู่บ่อยๆ กระจ้อน หรือกระรอกดินข้างลายนี้ พบได้ในป่าแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ตะวันตกของประเทศพม่าไปจนถึงประเทศเวียดนาม รวมถึงประเทศจีนตอนใต้ แต่ไม่พบในคาบสมุทรมลายู และตามหมู่เกาะต่างๆ ก็ไม่พบเจ้ากระจ้อนหรือกระรอกดินข้างลาย กระรอกดินข้างลายจัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลัง ชั้นเลี้ยงลูกด้วยนม อันดับสัตว์ฟันแทะ เป็นกระรอกชนิดหนึ่ง พบเห็นได้ทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทยของเรานะครับ ชอบอาศัยในป่าดิบทึบ ปกติจะเห็นอยู่เดี่ยวๆ การเห็นเป็นคู่จะไม่บ่อยนัก ผมพบเห็นมันอยู่เป็นคู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่สวนหลังบ้านของผมเอง ในฤดูร้อนผมก็เคยเห็นเป็นครอบครัว ในป่าแถบเขาพนมดงรัก 4 ตัว ซึ่งตอนนั้นผมนั่งอยู่เงียบๆ ก็มีกระรอกครอบครัวหนึ่ง ออกมาวิ่งเล่นหาอาหารใกล้ๆกับผมนั่นเอง ถึงแม้ว่ากระจ้อนหรือกระรอกดินข้างลายที่คนมักเข้าใจว่ามันคือกระแตนั้น จะพบได้บ่อยๆ แต่ข้อมูลด้านชีววิทยากลับไม่เป็นที่ทราบมากนัก กระรอกมันเป็นสัตว์ผู้ถูกล่าจากหมาหรือแมว คือศัตรูผู้ล่าของมัน อาหารหลักของมันได้แก่ผักผลไม้ แมลง หรือหนอนบางชนิด กระรอกเป็นสัตว์ฟันแทะ จึงมีนิสัยชอบกัดแทะ เพราะว่าหากกระรอกไม่กัดแทะของแข็งบ้าง ก็จะทำให้ฟันของมันยาวนั่นเอง การกัดแทะของมันก็เป็นการลับฟันของมันไม่ให้ยาวมากเกินไป นอกจากนี้มันยังมีพฤติกรรมการสะสมอาหารหรือซ่อนอาหารอีกด้วยนะครับ กระรอกที่ถูกนำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ จะไม่สามารถดำเนินชีวิตตามธรรมชาติได้ เพราะว่าขาดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดในป่าตามธรรมชาติ กระรอกเป็นสัตว์ที่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและอาหารตามฤดูกาลได้ดี โดยในช่วงหน้าหนาวมันจะเลือกกินดอกไม้อ่อนๆ บนต้นไม้ พอเข้าสู่ฤดูร้อนจะเปลี่ยนมากินใบไม้และก็ผลไม้ แต่พอถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็จะกินแมลงหรือมดแทน นี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของ กระจ้อน หรือว่ากระรอกดินข้างลาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสติสมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ